ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงของเจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์ จะโดดเด่นในเรื่องโชคลาภการเงิน เนื่องจากดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรยังคงสถิตอยู่ในภพลาภะหรือภพโชคลาภของเจ้าชะตา จะส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับโชคแบบไม่คาดฝัน หรืออาจจะได้รับเงินก้อนจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ อีกทั้งยังมีดาวเกตสถิตร่วมเรือนอยู่ในภพลาภะ ยิ่งเป็นการกระตุ้นในเรื่องโชคลาภของเจ้าชะตาให้โดดเด่นยิ่งขึ้น แต่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังดาวอังคาร ดาวพุธและดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ร่วมเรือนกันในภพวินาศ อีกทั้งยังทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ในภพอริอีกด้วย ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและมรณะ ตกภพวินาศ เจ้าชะตาจะต้องระวังการเกิดปัญหาในการเข้าสังคมในที่ทำงาน หรือการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานขึ้นได้ อีกทั้งยังต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทาง โรงงานดวงต้องขอย้ำเจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์เป็นพิเศษ ให้ระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ เพราะดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนมรณะตกในภพวินาศ อันนี้น่ากลัว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ พยายามอย่าเดินทางบ่อยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ รายละเอียดแบบเจาะลึกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้ามารับฟังคำทำนายกันโดยละเอียด ทั้งในเรื่องโชคลาภการเงิน การงาน คู่ครองคนรัก และวิธีการเสริมดวงให้ปังสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ภายในเดือนสิงหาคมนี้ต้องทำอย่างไร ก่อนเข้าไปรับฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวโรงงานดวงกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องโชคลาภการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ก่อนเลยครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ยังคงโดดเด่น อันเป็นผลมาจากการที่ภพลาภะหรือภพโชคลาภของเจ้าชะตา มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ และได้ตำแหน่งที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากนั่นคือมหาจักร ส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์เงินก้อน จะเป็นเงินจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือเงินที่ได้มาจากเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องที่เกี่ยวกับคนตาย หรือจะมีเกณฑ์จะได้รับมรดกตกทอด อันเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ในภพลาภะของเจ้าชะตา ทำมุมจตุโกณกับดาวพฤหัสในภพมรณะ ดาวทั้งคู่เป็นดาวคู่มิตรกัน แต่เรื่องที่ต้องระวังก็มีนะครับ นั่นคือดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเรือนสุภะ ในเดือนสิงหาคมนี้ได้โคจรมาสถิตอยู่ในภพวินาศ ทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ในภพอริ ดาวศุกร์และดาวเสาร์นั้นเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกัน ส่งผลให้เจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์ จะต้องระวังศัตรูคู่แข่ง จะนำปัญหามาให้มีเรื่องต้องเสียเงิน และต้องระวังการเกิดคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง อีกทั้งยังต้องระวังบุตรบริวารลูกน้อง หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตา จะนำพาเรื่องเสียเงินมาให้ เป็นผลมาจากดาวเสาร์ที่ทำมุมเล็งอยู่นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย หรือมีเรื่องให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เงินทองที่หามาได้ก็จะต้องมีอันต้องจ่ายออกไป เพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนั่นเอง แต่ว่าเมื่อหลังจากวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากภพลาภะเข้าสู่ภพวินาศ ได้ตำแหน่งเกษตร และดาวอังคารก็จะทำการย้ายออกจากภพวินาศเข้าสู่ภพเจ้าเรือนของเจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมเช่นกัน ส่งผลเรื่องคดีความต่างๆของเจ้าชะตาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี มีโอกาสชนะคดีได้ ส่วนในเรื่องการเงินก็ยังคงมีเข้าอย่างต่อเนื่อง และยังคงออกอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ สรุปโดยรวมเรื่องโชคลาภการเงินของเจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์ ในเดือนสิงหาคมนี้ ยังถือว่าดีครับ ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายที่มาก แต่ก็ยังมีรายรับเข้ามาอยู่เสมอๆไม่ขาดเช่นกัน ถัดจากเรื่องโชคลาภการเงินแล้ว เรามาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวการงานคือดาวพุธ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ดาวการงานจะยังคงสถิตอยู่ในภพวินาศ ได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลถึงสามตำแหน่งด้วยกันคือ อุจจาวิราช มหาจักร และราชาโชค ดวงในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ จะยังคงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย เรามาดูกันเรื่องที่ดีๆก่อน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตา สถิตร่วมเรือนกับดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการเงินและเรือนสุภะของเจ้าชะตา ดาวทั้งคู่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งเสริมในเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จ สร้างรายได้เข้ามาให้กับเจ้าชะตาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งยังมีดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนลาภะ คอยส่งเสริมให้เจ้าชะตามีโชค เรื่องการเงินในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องทำร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษา งานที่ต้องทำอยู่เบื้องหลัง จะดีเป็นอย่างมากเลยครับ แต่มีดีก็ต้องมีร้าย ในเรือนวินาศยังมีดาวอังคารและดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงาน เจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์จะต้องระวังการมีปากเสียงกันกับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาในการสื่อสารกับผู้คนในที่ทำงาน อีกทั้งดาวศุกร์ยังทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ในเรือนอริ ดาวศุกร์และดาวเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เจ้าชะตาจะต้องระวังการมีศัตรูในที่ทำงาน ระวังโดนแทงข้างหลัง และต้องระวังบริวารลูกน้องจะสร้างปัญหาเดือดร้อนมาให้ รวมถึงอาจจะเดือดร้อนเสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงจากการทำงาน แต่ทุกปัญหาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารจะทำการย้ายออกจากภพวินาศ ย้ายเข้าสู่ภพเจ้าเรือนของเจ้าชะตาได้ตำแหน่งมหาจักร และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์จะย้ายออกจากภพวินาศเข้าสู่ภพลาภะ ได้ตำแหน่งราชาโชค จะเป็นช่วงเวลาอันดีของเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องการงานและเรื่องโชคลาภการเงิน สรุปโดยรวมแล้ว เรื่องการงานของเจ้าชะตาลัคนาราศีกันย์ยังถือว่าดีอยู่ ถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนสิงหาคม จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากไปสักหน่อย แต่ก็ไม่อาจทำอะไรชาวลัคนาราศีกันย์ได้ เพราะดาวการงานนั้นได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นั่นเอง และพอผ่านไปจนถึงช่วงปลายเดือนสิงหาคม ดวงเรื่องการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมาก ปัญหาต่างๆจะเริ่มหมดไปครับ ส่วนเรื่องคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวคู่ครองคนรักคือดาวพฤหัส เสวยตำแหน่งราชาโชค สถิตอยู่ในภพมรณะ ถือว่าเดือนนี้ดวงเรื่องคู่ครองคนรักยังไม่ค่อยดีนัก เป็นผลมาจากการที่ดาวคู่ครองคนรักตกอยู่ในภพมรณะ เจ้าชะตาจะประสบปัญหาทั้งกับคนรัก คนในครอบครัว หรือญาติพี่น้อง ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทะกัน อีกทั้งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักตกอยู่ในภพวินาศ และยังทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ในภพอริ ส่งผลให้เดือนสิงหาคมนี้ เจ้าชะตาจะต้องปวดหัวกับปัญหาเรื่องความรักมากเสียหน่อย ทางโรงงานดวงอยากแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ภายในเดือนนี้อย่าเพิ่งรีบหาคู่ หรือตกลงปรงใจกับใคร ควรรอเดือนถัดไปจะดีกว่าครับ สรุปโดยรวมเรื่องคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกันย์ ถือว่าไม่ค่อยดีครับ มีปัญหาเข้ามาหนักหนาสาหัสอยู่สักหน่อยภายในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับเทคนิคการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ ราศีกันย์เป็นราศีธาตุดิน และมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ เลขกำลังดาวเป็นเลขสิบเจ็ด เทคนิคลับการเสริมดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ เจ้าชะตาจะต้องทำบุญถวายที่ดิน สร้างห้องน้ำวัด ล้างห้องน้ำวัด และต้องทำบุญเกี่ยวกับธาตุน้ำเพื่อบูชาดาวพุธ โดยการทำบุญถวายน้ำดื่ม ทำบุญค่าน้ำ โดยจำนวนให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ด ตามกำลังดาวของดาวพุธ และควรหมั่นทำบุญบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท พระพุทธเทวา ท้าวมหาพรหม และแม่พระธรณีเป็นต้น และยังมีเคล็ดลับการมูเสริมดวงเฉพาะเรื่องต่างๆ ทั้งในเรื่องการเงิน การงาน ความรักโชคลาภ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกับทีมงานโรงงานดวงกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับดวงที่โรงงานดวงของเราทำนายมานี้ พูดคุยกันได้นะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนของคุณ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาวโรงงานดวงกันด้วยนะครับ และหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในดวงหน้า โรงงานดวงวันนี้ขอสวัสดีครับ